เราวางไม่ได้นั่นมันก็เล่าร้อน ก็เป็นเมืองแห้งแล้ง แต่ถ้าเราวางได้เอาธรรมะของพระพุทธเจ้า มาสถิตในใจปั๊บวางได้ปั๊บ พอวางได้ปั๊บใจก็ชุ่มเย็นนี่เมืองชุ่มเย็นเมื่อใจชุ่มเย็นกายก็เย็น ชุ่มเย็นไปหมดนี่ปฏิบัติธรรมนี่มันไปแบบนี้ รู้เห็นแบบนี้มันจึงถูกต้องตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาสมาธิ จนถึงโน่นสัมมาสติ เมื่อมีสัมมาสติปั๊บตอนนี้ ไม่ต้องไปพูดถึงแล้วว่าจะทำอะไร นั่น สว่างสวัยหมดแล้วถ้ามีสติแล้วนี่เพียงสติตัวเดียว นี่พระพุทธเจ้านี่ สอนพวกเราเนี่ย สอนเพื่อต้องการให้พวกเรามีสติ ทานก็เพื่อต้องการให้มีสติ รักษาศีลก็เพื่อต้องการให้พวกเรามีสติ ภาวนาก็เพื่อต้องการให้พวกเรามีสติ เพียงจุดเดียวเท่านี้เพราะสติตัวเดียวนั้นทำให้เรานี่สมบูรณ์บริบูรณ์ ถ้าไม่มีสติตรัสรู้ไม่ได้ สติต้องเต็มที่เต็มฐาน เป็นสัมมาสติเต็มภูมิ จึงจะสามารถตัดภพตัดชาติได้ ไม่งั้นก็ตัดภพตัดชาติไม่ได้ นั่นมหาสติ ท่านจะเรียกทำไม ฮะก็สติล้วนๆนี่แหละมหาสติ ถ้าไม่มีสติปัญญา โค่นวิชาก็ไม่เกิดนั่นแหละท่านจึงเรียกต่อกันว่านี่มหาสติมหาปัญญา นี่พวกเรามันไม่รู้ที่ปฏิบัติธรรมไปก็ เอออย่างนั้นอย่างนี้คิดเห็นโน่นเห็นนี่ก็โอ้ ผมเห็นเทวดาว่ะ ผมเห็นหวยว่ะ ผมเห็นผีตัวนี้มาบอกผมอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ การอย่างทราบอย่างรู้ มันเป็นของใครของมันแต่ทิ้งก่อน ถ้าไม่อยากเห็นเมืองใจที่แห้งแล้ง ทิ้งก่อนที่ ถ้าไม่อยากเห็นเมืองดุร้ายเกิดขึ้นถ้าอยากไม่เห็นเมืองแห้งแล้งก็นี่ทิ้งก่อนพวกนั้น เดี๋ยวเขาวกเข้ามาดูกายนี้ดูใจนี้ เราจะเห็นความผิดปกติปั๊บเลย จะมีสติไม่ห่างแล้ว ลองหลับตาดู ถ้ามันยังเฝซ้ายเฝขวาลืม ลืมตาขึ้นไงลืมตาขึ้นอ่าลืมตาขึ้นปั๊บ จับโน่นจับนี่ให้มีสติสักพัก แล้วก็นั่งนิ่งๆลืมตาดู ให้มีสติรู้ตัวอยู่ทั่วพร้อมในกายนี้ สติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรม พิจารณากายก็เหมือนกับ พิจารณาเวทนา พิจารณาเวทนาก็เหมือนพิจารณากายเห็นไหมล่ะพิจารณากายก็เหมือนพิจารณาจิตพิจารณาเวทนาก็เหมือนพิจารณาจิตพิจารณาธรรมก็เหมือนพิจารณากายพิจารณาจิต พิจารณาอันหนึ่งอันเดียวครอบไปหมด เห็นเราจะเห็นเมืองดุร้าย และเห็นเมืองแห้งแล้งดูในกายนี้อยู่ในใจนี้ ไม่ต้องไปเห็นเมืองแห้งแล้งและเมืองดุร้ายอยู่ในตำรานั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นี่เมืองดุร้ายอยู่ในกายนี้ เมืองแห้งแล้งอยู่ในกายนี้อยู่ในใจนี้ ฮะมันไม่ได้อยู่ที่ตำรานู่น ศึกษาในกายนี้ในใจนี้เราจะเห็นทันทีปั๊บอ๋อนี่ธรรมะของพระพุทธเจ้า พอมันรวมตรงนี้ปั๊บนี่หาวิธี ที่จะให้เมืองดุร้ายกลายเป็นเมืองที่ไม่ดุร้าย หาวิธีให้เมืองที่ แห้งแล้งเป็นเมืองที่ชุ่มเย็น เป็นเมืองที่ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล มันก็ยาก แต่มันก็ไม่เหลือวิสัย ถ้าเราตั้งใจทำตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ไม่ได้เหลือวิสัยหรอก แม้พระพุทธเจ้า ก็ต้องสลบสลาย ปางตายนับไม่ถ้วน กว่าที่จะได้ธรรมะนี่มาสอนพวกเรา เราคิดว่ามันยากโอ้มันไม่ยาก มีครูแล้วมีศาสดาแล้ว สอนพวกเราอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ เดี๋ยวเราจะไปสงสัยอะไรอีก อันนี้เราไม่ได้เดือดร้อนนี่พระพุทธเจ้านี่ไม่มีใครสอนพระองค์ นั่นพระองค์รู้เองเห็นเองตรัสรู้เองสันทิฏฐิโกของพระองค์เอง โลกวิทูรู้แจ้งโลกของพระองค์เอง เมื่อมีคำสอนตอนนี้ต่อมาปั๊บเราก็ศึกษาปั๊บนี่ นี่เมืองแห้งแล้งภายนอกนี่บัญญัติไว้เป็นแบบนี้ อันนี้เมืองดุร้ายภายนอกบัญญัติไว้เป็นแบบนี้แล้วก็วกปั๊บเข้ามา อันนั้นในตำรา นี่ตำรากายตำราใจตัวนี้เราลองดูนี่พิจารณาใจตองตัวนี้นี่ปัญญาจึงจะเกิด ค่อยทำจิต ให้อยู่ในไอ้ทำสติให้อยู่ในกายตลอด จิตมันจะนึกกระตึกกระตองมีสติตามอยู่ในกายตลอด คิดดีก็ตามคิดชั่วก็ตามพยายามที่จะจ้องเพ่งมองมัน ตอนแรกก็จ้องมันจะให้มันห่างสายตา เวลามันพลิกซ้ายพลิกขวาเวลามันไปทางชั่วบ้างทางดีบ้างก็จ้องมัน เรายังกำราบมันไม่ได้ตะคุบมันไม่ได้ แต่ก็จ้องมัน นี่ทนไว้ อย่าไปเครียดแค้นให้มันอย่าไปเสียใจ อย่าไปอ่อนไหวกับมัน มันจะอ่อนไหวก็เรื่องของมัน ตั้งมั่นนี่ให้มีสติอยู่อย่างนี้ ไม่นานหรอก พวกเราก็จะเห็นเมืองแห้งแล้งและเมืองคนดุที่เกิดขึ้นที่กายนี้และก็ใจนี้ นั่นแหละเมื่อเราเห็นปั๊บตอนนี้อย่างจ้าไม่ได้สนใจละตัดสินปัญหา นั่นแหละ ทำลายเมืองแห้งแล้ง ทำลายเมืองคนดุ ไม่มีแล้วเมืองคนดุไม่มีแล้วเมืองแห้งแล้งเมื่อใจนี้ชุ่มเย็นสะอาดสะอ้าน นั่นแหละที่เล่าให้ฟังนี้เป็นภาคปฏิบัติ อย่าไปสนใจว่านี่ภายนอกเป็นอย่างนี้นี่สนใจภายในนี่ให้มันชุ่มเย็นเราจะได้มีพละกำลัง ใจตัวนี้ที่มันชุ่มเย็นเวลาแผ่เมตตาให้คนรักคนหวงหรือคนที่เราชังจุดนั้นจะชุ่มเย็นไปหมด จากเรื่องร้ายก็จะกลายเป็นเรื่องดี พยายามจะสร้างความชั่วเพิ่ม พยายามไม่ละชั่วไปเรื่อยๆทำดีไปเรื่อยๆ เท่าที่จะทำได้ ไม่ใช่ว่าออกจากการปฏิบัติธรรมแล้วไปทำชั่ว วางชั่วปั๊บเข้ามาสร้างคุณงามความดี ก็เมื่อไหร่จะละชั่วทำดีได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์อันนี้มันไม่ละสักที ละเพียงเข้าวัดวันหนึ่ง สองวันแค่นั้น กลับไปก็ทำชั่วอีกมันก็จะอยู่อย่างนี้ เมืองคนดุ ก็ทำลายไม่ได้ เมืองแห้งแล้งก็แห้งแล้งอยู่เหมือนเดิม มันก็จะอยู่งี้ต่อไปต่อไปต่อไป การที่จะสร้างบุญสร้างกุศลในพุทธศาสนาส่วนมากไม่เกิด บาปอกุศลเกิดแทน มาปฏิบัติธรรมแล้วก็เล่าร้อนไม่มีคำว่าชุ่มเย็น เออปฏิบัติธรรมวัดไหนก็เล่าร้อนปฏิบัติธรรมวัดไหนก็เล่าร้อนฟังเทศน์ฟังธรรมก็เล่าร้อนนี่พูดให้ฟัง นี่ก็คือทางเดินเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลที่เป็นสัมมาสมาธิ คือจิตใจตั้งมั่นจนจะเห็นสัมมาสติ สติตั้งมั่น จึงจะเกิดนี่มหาสติมหาปัญญา ไม่งั้นก็ไม่เกิด เมื่อมหาสติมหาปัญญาไม่เกิด แล้วจะเป็นยังไงตอนนี้การปฏิบัติธรรมก็ไร้ผล บุญกุศลก็ไม่ล่วงเออไม่ไม่คิดว่าจะล่วงหายไปไหน ไม่รู้ไม่เห็นละ รู้เห็นแต่นี่ เมืองเร่าร้อนเมืองคนดุ กลับออกจากวัดไปโอ้ย ดุลูกดุหลานดุผัวดุเมียดุคนนั้นดุคนนี้ว่าเขาไม่ดี นี่เมืองคนดุ เมืองแห้งแล้งไปก็โอ้ย มันไม่มีความว่าชุ่มเย็นเวลาเขามาแต่หน่อยมันก็โอ้ย เป็นฟืนเป็นไฟมันแห้งแล้งนี่เมื่อมันแห้งมันแรงแล้วมันไม่มีน้ำแล้วก็ไฟก็ติดทันทีแล้ว ไม่มีคำว่าชุ่มเย็นหรอกลูก พอเราปฏิบัติธรรมผิดทางไง นี่ถ้าปฏิบัติธรรมถูกทางแล้วก็จะชุ่มเย็นชุ่มเย็นชุ่มเย็นตลอดไป ฟังแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรองในธรรมะที่หลวงปู่หลวงตาสอนเราสอนด้วยความเมตตานะนี่เราก็ทำมาเป็นแบบนี้ถ้าใครทำได้เหมือนที่หลวงปู่สอนลูกก็จะพบกับความสุขในปัจจุบัน ความสุขในปัจจุบันเกิดลูกก็ไม่ต้องไปคิดว่าอนาคตในภายภาคหน้าจะเป็นยังไงเพราะนี่สุขแล้วนี่เห็นความสุขปัจจุบันแล้วในภายภาคหน้าต่อไปก็จะมีความสุขและสุขขั้นสุดยอดขั้นสุดสูงสุดที่เรียกว่าสุขในเมืองพระนิพพานขออนุโมทนาด้วยสาธุ ให้ลงไป